ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์คู่ที่2นะครับผม ระหว่างกัปตันทีมทรังค์และกัปตันทีมเซลนะครับผม รอบนี้ก็จะเป็น คู่ระหว่างดราก้อนบอลปะทะดราก้อนบอลนะครับผม เรามาดูกันว่าคู่นี้จะสนุกเหมือนคู่โบอาแฮนค็อกหรือเปล่านะครับผม และมารอลุ้นกันว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับผม หวังว่ารอบนี้เสียงเราน่าจะโอเคนะ ระหว่างระดับเสียงพูดกับระดับเสียงเกม ไม่ได้พากนานนี่ไม่รู้ลิ้นจะเปี้ยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม เปิดมาด้วยทรังก่อนเลยนะครับผม เป็น combo เล็กนะครับผม ฟันไปแล้วปล่อย อะไรอะท่าพลัง จะบอกว่าคู่นี้นะครับผมเป็นแบบสายพลังโจมตีไกลเนาะ น่าจะมีการเห็นโจมตีไกลเกิดขึ้นเยอะเลย และฮาไปเฮห้าของโงกุลออกมานะครับผม ตอนนี้ลืมแล้วใครเป็นใครอ่ะ ตอนนี้ทางด้านของกัปตันเซลก็เรียกโกคูออกมานะครับผม และกัปตันทรังนี่เรียกเป็นฟรีเซอร์นะครับผม สองคนนี้ก็เป็นคู่แบบตลอดกาลนะครับผมและมีการเปลี่ยนตัวเรียก ไม่ใช่สิพิกโกโรออกมานะครับผม จัดกลับไปครับผม โจมตีความเร็วสูงครับผม โดยโกคู และมีการหลบหลีกด้วยความเร็วสูงครับผม โอ้แล้วหลบทันครับผม สวนกลับไปอย่างรวดเร็ววับไปวับมาหลบความเร็วสูง โอ้นี่สองคู่นี้เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผม ทำอย่างกับเป็นในการ์ตูนไปได้นะครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยสำหรับโกคู ตอนนี้พิกโกโรของเราอ้าวยังไม่ได้ขาดคำงงเลยฟรีไม่ใช่สิเบจิต้าออกมานะครับผม และเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าด้วยเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบไม่รู้จะพูดถึงใครก่อนเลยนะงงไปหมด เอาแล้วครับผม และทางด้านพิกโกโรของเราได้ใช้พลังบ้างแล้วครับผม โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้จะพูดชื่อท่าแต่นึกไม่ออกครับผม โอ้โห นี่เห็นนะผมเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผมเพื่อน เดี๋ยวนะ แล้วทำไมพลังของฟรีเซอร์มันไม่โจมตีเนาะ โอ้โห เบจิต้าของเรานี่ปล่อยพลังโจมตีไกลมารัวๆเลยนะ ทำให้ตอนนี้ฟรีเซอร์ของเราเลือดกำลังจะหมดนะครับผม แล้วพุ่งไปหาแบบนี้ แต่ว่ายังบล็อกได้อยู่นะครับผม และดอกสุดท้ายมาบล็อกยังได้อยู่นะครับผม แต่เลือดก็เกือบหมดเหมือนกัน และโอ้โห ระหว่างปล่อยพลังนะครับผม เบจิต้าก็ปล่อยพลังมาส่วนเหมือนกันครับผม ทำให้ point แรกไปเป็นของทางด้าน ทีมเบจิต้านะครับผมตอนนี้เบจิต้าของเราก็มีซุปเปอร์ไซย่าน่าจะโหดขึ้นเยอะแล้วมีการปล่อยพลังลำแสงดัชนีนะครับผมและทรังออกมานะครับผมเป็นลูกรักของเบจิต้าเรานี่เอง และโดนสวนกลับไปครับผม3ฮิต และมี Final Splash ของเบจิต้ามานะครับผมโดนไหม โอ้โห เหมือนจะบล็อกไม่ทันนะครับผมรับไปเต็มๆเลยทางด้านทรังของเรา 99 ฮิต เอาครับผมทรังของเราโกรธบ้างแล้วแต่ว่าพุ่งไปไม่ติด combo ครับผมและเบจิต้าของเรานี่เน้นโจมตีไกลอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหดูดิเพื่อน แบบมาไม่ให้พักเลยทรังบอกกูกันไม่ทันแล้วพ่อ <laughs> เนี่ยไม่มีโอกาสได้สวนนะเหมือนสวนไปได้ลูกนึงอยู่ ก็ผมดีไปก็ถือว่าสูสีนิดนึงแต่ทรังก็เจ็บหนักนะผมกัปตันเรา และสวนกลับไป เรียกฟิเซอร์ออกมาผมมีการวับตัวสลับกันไปกันมา ทางด้านเบจิต้าโดนฟิเซอร์สวนกลับไป และมีการโต้กลับความเร็วสูงครับผม และทางด้านกัปตันเซลของเราได้ออกมาโชว์พลังบ้างแล้วนะครับผม ฟิเซอร์ของเราใช้บอลม่วงนะ <laughs> ไม่ดูชิต้า เซลของเราเหมือนจะบล็อกได้มั้งเมื่อกี้เหมือนเลือดไม่ลดผมและมีกงจักรมา และฟิเซอร์ออกมาแทนครับผมไม่ใช่ฟิเซอร์ดิพิกโกโล <laughs> จำชื่อสลับกันเฉย แล้วมันก็เป็นการโจมตีระยะใกล้กันธรรมดานะครับผมแล้วโกคูออกมาแล้ว เปลี่ยนตัวเป็นทรังค์แทนนะครับผมและมีลำแสงของฟิเซอร์มาแทงท้องโกคูเมื่อกี้ และบอลเกงกีของโกคูของเรามาแล้วนะครับผมท่า original แบบมหากาพย์และเต็มเต็มครับผม ไม่น่าหลบได้ครับผมและเลือดทั้งผมเพิ่งเห็นว่าตอนนี้น่าจะเหลือ 1% แล้วหรือเปล่าแล้วโกคูของเราเป็นซุปเปอร์ไซย่าโชว์ไปครับผมและทำให้ในรอบแรกของเรานี่ทางด้านกัปตันเซลชนะขาดลอยไปแล้วครับผม2 แต้ม โอ้โหไม่น่าเชื่อครับผมทีมเซลนี่แข็งแกร่งมากเรามาดูกันว่ารอบที่2ทางด้านกัปตันทรังจะสามารถพลิกเกมกลับมาได้หรือเปล่านะครับผม โหดูดิ ซุปเปอร์ไซย่าขนาบข้างไปเลยนะครับผมฟิเซอร์ไม่ใช่เด็กขนาบข้างเซล ระหว่างพูดลิ้นพันลิ้นมั่วแล้วยังพูดตัวละครผิดอีกนะแบงค์ นะครับผมให้ตัวละครเขาพบปะพบหน้ากันหน่อย มาครับผมรอบที่2ราวแรกเริ่มแล้ว เปิดไปก่อนด้วยฟิเซอร์ไม่ใช่ฟิเซอร์โอ้ยเอาผิดอีกแล้ว เพื่อนเราขอโทษด้วยนะเป็นเซลล์นะครับผมที่ระเบิดพลังไปครับผม ผมเป็นอะไรกับฟิเซอร์วะเรียกจังเลย <laughs> ซังต่อยไปครับผมแต่ว่ามีการโต้กลับความเร็วสูง แล้วเรียกโกคูมาทำ combo ครับผมโจมตีกลางอากาศ ทั้งของเราเลือดหมดไปแล้วครึ่งหลอดครับผมเพื่อนๆและมีหมัดไคโอชินหรือเปล่าจำไม่ได้ครับผมเป็นร่างสีแดง ต่อยไปทั้งหมด7ฮิตครับผมวัดทรังนี่งานหยาบแล้วมีคาเมฮาค่ามาอีกโอ้โห ไม่น่ารอดและโอ้โหเบชิต้ามาด้วยครับผมอ้าวทรังของเราเป็นซูเปอร์ไซย่าบ้างแล้วครับผม จะสามารถพลิกเกมได้หรือไม่ครับผมพ่อของตัวเองจัดการไปเลยครับผม แต่ทางด้านของเบชิต้านี่ก็ เน้น damage ระยะไกลนะเซลออกมาอีกรอบครับผม ยังไงครับผมมี combo ติดมาไม่ใช่ combo นี่เป็นท่านะผมโจมตีระยะไกลก็โดนไปแรงอยู่ แต่ว่าทางของเรานี่เลือดไม่น่าพอสู้ไหวนะไม่น่าพลิกสถานการณ์มาได้ครับผม นี่เหมือนจะเตะไปได้2ฮิตแต่ว่ามีการหลบหลีกความเร็วสูงจากเซลล์นะครับผมโอ้โหหลบกันไปหลบกันมา แต่ก็ยังทรังยังเหมือนจะได้เปรียบอยู่นะครับผมทำ damage ไปได้บ้างครับผมแต่โดนระเบิดของเซลล์ครับผมทำให้ point แรกเป็นของทางด้านกัปตันเซลล์อีกแล้วครับผม ถ้าสมมติงานนี้เซลล์ชนะอีกรอบนี่ทำให้ กัปตันเซลล์นี่ชนะแบบขาดลอยของจริงเลยนะอันนี้คือขาดลอยเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อครับผมทรังของเรา skill ไป และโกคูมาบอลเกงกิอีกรอบนึงครับผม โอ้บอกเลยว่าทางด้านนี้มันเป็นทีมตัว bug หรือเปล่านะผมเพราะมีทั้งพระเอกพระรองแล้วก็เป็นแบบตัวร้ายที่โหดที่สุดในนี้ใช่ปะเพราะมันมีแค่เซลล์กับฟิเซอร์เนาะมีคาเมฮามาห้ามาครับผมแต่เหมือนจะหลบได้หรือเปล่าอ้าวตอนแรกหลบได้แล้วเข้าไปหาเฉย <laughs> อะไรของทางครับผมตอนนี้เป็นศึกของซุปเปอร์ไซย่าทั้งสองคนนะครับผมและโดนเข้าไปเต็มๆอีกแล้วทั้งเรา จังหวะนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะเพื่อนๆมีส่วนกลับไปบ้างบิสต้ามารับตีนแทนนะครับผม นี่ครับผม Final Flash ของเรามาอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นเซลล์มานะครับผมเซลล์ของเรานี่ก็หัวหักไปแล้ว <laughs> และส่วนกลับไปไม่ได้ด้วยจังหวะนี้ครับผมทรังของเราได้ combo ไป3ฮิตและฟิเซอร์เรียกออกมาครับผม เซลล์ก็พยายามบล็อกอยู่และสวนกลับครับผม เอาละมีกงจักรมา และเป็นพลังบอลม่วงนะผม กลายเป็นขยะไปซะ โอ้โหตอนนี้ทำให้โกคูของเราเลือดลดไปแบบเกือบ 90% แล้วนะครับผม ยังไงครับผมฟรีเซอร์มาและ KO ครับผมมันยังไม่มีการชนะขาดเรานะผมยังมีติ่งเล็กๆให้อยู่ให้รอลุ้นครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ ราวที่3ใช่ไหมราวที่3มามี5มา5มาอีกแล้วผมรับไปเต็มๆอีกแล้วทางพิโกโล แต่ยังมีทางด้าน สวนกลับได้นะนโมสังโคไปครับผมแต่ไม่โดน และโกคูเปลี่ยนไปร่างบูแล้วครับผมโอ้โหเพื่อนๆบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับผมสำหรับร่างบูนี้ บอทของเรานี่ก็โชว์หัวนะผมโชว์ร่างบูกันไป ดูซิว่าจะมีท่าอะไรใหม่ๆหรือเปล่าผมแต่มีนโมสังโคของ พิโกโลไปผมและมี Final Flash ของเบชิต้าออกไหมครับผม มาเป็นซุปเปอร์ไซย่าอีกแล้วนะครับ โหพิโกโลเลือดของเราเนี่ยหายไปเยอะมากเลยตอนนี้ก็น่าจะลดไปเกือบ 60% นะและใช้ท่าอะไรนะลืมดูท่าพิโกโล ไม่รู้คือท่าอะไรเหมือนกันนะผมแต่โจมตีระยะไกลไปครับผมคู่นี้มาเจอกันอีกแล้วผมแต่เปลี่ยนเป็นเซลล์ออกมาก่อนนะไม่งั้นพิกโกโลเรางานหยาบแน่ถ้าเบจิต้ายังอยู่ผมว่าเบจิต้านี่เขาโหดเรื่องโจมตีระยะไกลจริงนะ แล้วครับผมและโงกุลล่างบูออกมาผมต่อยไปแต่มีการหลบได้ความเร็วสูงครับผม แต่โอ้ยังหลบไปหลบมาหลบมามาครับผมแต่พิกโกโลเหมือนจะได้เปรียบอยู่นะครับผม ยังไงขอดูท่าเท่ๆของบูหน่อยอยากเห็นครับผม มีนโมสังโคไปผมแล้วมี5 มี5มาอีกรอบครับผมโอ้ยโอ้โหเหมือนจะรับได้แต่ไม่ได้ครับผมโดนไปเต็มๆพิกโกโลของเราและกำลังจะใกล้ตายแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าถ้าจบเกมนี้ทางด้านกัปตันทีมฟีเออ <laughs> กัปตันทีมเซลนะครับผมชนะขาดลอยนะครับผมไม่ใช่ว่าขาดลอยสิก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์แหละเพราะว่าชนะไป2-0 เกมนั่นเองครับผมเพื่อนๆ โอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วดูภาพ background คือสวยมากเป็นร่างบูร่างซุปเปอร์ไซย่า คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างมันอีกคู่หนึ่งนะครับผมทางด้านการ์ตูนดราก้อนบอลเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการต่อสู้ระหว่างกัปตันเซลปะทะกัปตันทรังค์นะครับผมชนะไป 2-0 เกม ก็ทำให้ทางด้านกัปตันเซลได้เข้ารอบต่อไปนะครับผม และสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิป Jump Force Tournament by MuShy Play แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกด Like กด Share และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ Jump Force Tournament ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมท้ายคลิปนี้สรุปเหมือนเดิมครับผม
Move like the, move like.